หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลมนะครับ 8 โมงครึ่งพอดี ผมมาถึงได้ข่าวว่าเอาก่อนนะครับ แว้นมอเตอร์ไซค์มาดูก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก่อนผมประมาณสักชั่วโมงได้นะ ไปดูว่าเป็นยังไง ฝนตกพอที่จะให้ต้นกล้า รอดแล้งรอดตายไหม โอ้โห น้ำเต็มเลย พี่ทองใสสูบน้ำมาใส่เต็มเลย ดูดิ ดูดิ เป็นยังไง แนวต้นไม้ แนวหลักไม้ โอ้ เออ นี่ โอเค โอเค พยุง พยุง เขียวขึ้นมาแล้ว อ่ะ ยางนา ยางนา โอเค เอ๊ะ ต้นนี้ยังไง ต้นนี้ โอเค โอเค อ่ะ น่าจะรอดอยู่ น่าจะรอดอยู่ โอ้ ได้มาเห็นแล้ว ได้มาเห็นแล้ว ดินยังชุ่มประมาณนึงอยู่นะ แต่ว่าชุ่มไม่หนักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว มีน้ำอยู่บนใบ ฝนตกลงมาแล้วก็ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย แต่ฝนตกลงมา มันก็สิฮกขึ้นอีกแล้วนี่ แม่นปะ ก็สิมาซอยสับหุ่น สับหญ้า ดูแลหญ้า โอ้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย อ่ะ โดยรวมแล้วก็ถือว่ารอด รอด เปอร์เซ็นต์รอดสูงมาก ประมาณ 97 98% แต่ตอนนี้ก็ยังดูยังไง ส่วนปลายยังเขียวอยู่ ส่วนปลายยังเขียวอยู่ อ่ะ น่าจะรอดอยู่ ดินชุ่มๆ ดินชุ่มๆ อ่ะ แต่ก็ไม่ชุ่มลึกเท่าไหร่ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ รอดทุกต้นเนาะ อันนี้ต้นของลุงยนต์ ลุงยนต์ โอ้โห ลุงยนต์จำได้ว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆ เนี่ยแกปลูกไว้ข้างๆ เนี่ย โอ้ย ต้นของลุงยนต์งามกว่าใครเลยนะ นี่พิกัดตรงนี้ลุงยนต์ปลูกเอาไว้ จำได้ แต่ตอนนี้เป็น อันนี้มีพันธุ์แล้วเนี่ย ออกเนี่ย ผู้กองเหลียวบอกว่าถ้าเถาวัลย์ ถ้าเครือมันขึ้นพันต้นไม้แล้วก็มันจะตาย อ้าว โดยรวม โดยรวม คือว่า ถือว่ารอด รอด รอด แต่ต้นนี้ต้องพิสูจน์หน่อย ต้นมันใหญ่แต่ว่าไม่มีใบนะ ต้องซ่อม ต้องซ่อม พื้นที่ลุ่ม ดินถือว่าดินภูเขา ดินดำดีด้วยนี่ ต้นนี้ก็น่าจะรอด แตกใบแตกยอดแล้ว ต้นนี้ผลัดใบ แต่ลำต้นยังเขียวอยู่ ส่วนปลายยังเขียว โอเค เดี๋ยวก็แตก รายการ รายการ และส่วนตรงนี้ โอ้ อันนี้ อึ๊บ โอเค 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 โดยรวมแล้วถือว่าเปอร์เซ็นต์รอดสูงอยู่นะ พี่ทองใสเนาะ โอเคเลย โอเคเลย ปักหลักไว้หน่อย